ข้อความจากโลมา สวัสดีมนุษย์ เราคือโลมา และเรากำลังสื่อสารกับเผ่าพันธุ์ของคุณผ่านกระแสจิต ใช่ ในโลกของคุณ เราสามารถพูดผ่านกระแสจิตได้ แต่น่าเสียดายที่ประชากรไม่สามารถสื่อสารกับเราได้ เหมือนอย่างที่พวกเขาทำมาเมื่อนานมาแล้ว เราอาศัยอยู่ในมหาสมุทรของคุณ และเรารักมนุษย์ เราลงเอยบนดาวเคราะห์ของคุณเมื่อไม่นานมานี้ เมื่อน้ำของคุณบริสุทธิ์และสะอาด เราถูกนำมายังโลกโดยยานอวกาศจากอารยธรรมโลมากาแล็กติกของเรา ในโลกบ้านเกิดของเรา หนึ่งในสามของประชากรของเราเป็นโลมารูปร่างคล้ายมนุษย์ ซึ่งหมายความว่าพวกเราสามารถเดินได้สองเท้า มีความสูงระหว่าง สิบถึงสิบสอง ฟุต และสามารถบินได้ด้วยยานอวกาศ พวกเราที่เหลืออยู่ว่ายน้ำอยู่ในหน้าน้ำของเราเหมือนกับโลมาบนโลกของคุณ โลกของเราสีหลักของโลมาของเราคือสีขาว สีเทา และเราสามารถเป็นสีใดก็ได้ เช่น สีแดง สีม่วง และสีอื่นๆ ในโลกโลมาของเรา โลมาที่ว่ายน้ำอยู่ในน้ำจะมีความยาวระหว่าง สิบห้า ฟุต ถึง สามสิบ ฟุต เราสามารถปรับให้เข้ากับสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปของมหาสมุทรของคุณได้ แต่น่าเสียดายที่บางคนที่อาศัยอยู่ในน่านน้ำของโลกจำเป็นต้องย้ายไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่น โดยอารยธรรมโลมากาแล็กติกของเรา หรือต้องอพยพไปยังน้ำลึกมากเพื่อหลีกเลี่ยงมลภาวะ ที่นี่ในมหาสมุทรของคุณมีโลมามากกว่า สามสิบเจ็ด สายพันธุ์อาศัยอยู่ พวกเราบางคนมีความยาวตั้งแต่ สาม ฟุต สิบเอ็ด ฟุต ไปจนถึง สามสิบ ฟุต เรายังมีโลมาสีชมพูและสีขาวในโลกของคุณอีกด้วย เราถือเป็นผู้ช่วยมนุษย์ในสมัยโบราณ ชาวกรีกโบราณชอบมีปฏิสัมพันธ์กับเรา พวกเขาคิดว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดและแปลกประหลาดอย่างที่เราเป็น ในช่วง สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมา มนุษย์จับเราและกักขังเราไว้ เป้าหมายของพวกเขาคือการสอนกลอุบายให้เรา และเพื่อแสดงให้มนุษย์คนอื่นเห็นเป็นความบันเทิง เราติดตามการฝึกอบรมของพวกเขาด้วยเหตุผลเดียวเท่านั้นที่จะแสดงให้มนุษยชาติเห็นว่าเราสนใจที่จะเปิดช่องทางการสื่อสาร เราเข้าใจดีว่าอารยธรรมมนุษย์ยังไม่พร้อมสำหรับการสื่อสารผ่านทางกระแสจิต เนื่องจากพวกเขามีภาระมากเกินไปจากการถูกรบกวนจากการเอาชีวิตรอดของตนและเหตุการณ์วุ่นวายซึ่งมักเกิดขึ้นทั่วโลกอยู่เสมอ น่าเสียดายเมื่อเวลาผ่านไปหลายปี พี่น้องของเราบางคนก็ตกอยู่ในอันตราย เนื่องจากมนุษย์บางคนชอบกินเรา เรารักอิสระในการว่ายน้ำในมหาสมุทร รู้สึกถึงลมและความเร็วของเรา ระหว่างการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง มันน่าทึ่งมาก และเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ เราสามารถว่ายน้ำเร็วได้ถึง สามสิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง เราสื่อสารระหว่างกันด้วยเสียง เราแต่ละตัวพัฒนาเสียงที่แตกต่างกันของตัวเอง เพื่อให้โลมาตัวอื่นจดจำได้ มนุษยชาติอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านสู่โลกใหม่ หลายสิ่งหลายอย่างกำลังจะเกิดขึ้นระหว่างปัจจุบันและอนาคต คุณต้องตื่นตัวและตระหนักว่าสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก งานของคุณกำลังกลายเป็นเชิงรุก และคำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกให้เป็นมิติที่ห้า สิ่งนี้ที่เหมาะสมเมื่อก่อนตอนนี้ใช้การไม่ได้แล้ว
เผ่าพันธุ์มนุษย์จำเป็นต้องก้าวไปอีกขั้น สู่ความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณ และสร้างประวัติศาสตร์ใหม่และเชิงบวก โดยละทิ้งสิ่งที่เป็นลบและกลไกการควบคุมที่สร้างขึ้นโดยผู้ควบคุมฝ่ายมืดไว้เบื้องหลัง เราอยู่เคียงข้างคุณและหวังว่าคุณจะบรรลุการตื่นรู้ในเร็วๆนี้ เมื่อคุณย้ายไปยังโลกใหม่ มิติที่ห้า คุณจะสามารถสื่อสารกับเราได้ทางกระแสจิต ขอขอบคุณเอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติก ระวังสิ่งรอบข้างทั้งหมดรอบตัวคุณ ปลาโลมา ถ่ายทอดโดยเอรีนา เวลาเกรส เอกอัครราชทูตกองกำลังแสง